โต้งที่เป็นผลแท่นแก๊กกี้ละครเรื่องเจ้าหญิงกบฉากแรก action
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อย่างเขาเดือด
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
นี่ยังอ่ะ
ครูครับประกาศขยับรถยี่ห้อ
ภาษาอังกฤษแก๊กกี้ประกาศให้เร็ว
แจ็คเพื่อนบอกประกาศขยับรถแต่ว่ายี่ห้อรถภาษาอังกฤษกูอ่านบ่ออก
<laughs> ภาษาอังกฤษกูสอบตกได้เกรดศูนย์ คุณอีโต้งมันเก่งไม่ได้เกรดสี่เป็นลูกครู ไปให้มันอ่านเลย
ตรง อีแจกว่ามึงเก่งกว่าหมู่ในห้องภาษาอังกฤษกูอ่านบ่ออกยี่ห้อรถ เอา มึงคือสัน
อืม
ยี่ห้อไม่บอก
บลู
เอาไหมพี่น้องคนฟังบ่เข้าใจ
อืม
โอ้ยเอาเป็นภาษาซัดๆเออภาษา
โอ้ยโตโยต้า
โอ้ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ากอไก่จอจานสองสี่เจ็ดศูนย์ สุรินทร์ขยับรถด้วยครับ
เอาซุปเปอร์ประกาศจะได้สิว่าประกาศย่ำนี่มันถอด
เศร้าเรียนของพวกนี้
อีแขกเศร้าไปนั่งลง มานั่งลงมึงสินี้ไปใส่เศร้าอะไร
เรียนหิวกันเลยเจ้า
นั่งลง นิ้วก็ค่อยนิ้วนั่งมานั่งดีๆ
เรียนเรียงเรียน
นั่งลง
จ้า
เย็ดแม่มึงนี่
จะให้หลาย
นั่งดีๆ
มาถึงเรียกยังมาใส่ร่มน้ำกูนะ
ชิบหาย
เป็นตัวละครแจ็คกี้เป็นกบฉากแรก action เจ้าหญิงกบไปที่ป่าแห่งหนึ่ง
โอบโอบ โอบโอบโอบ
อย่างเขาเดือด
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ครูครับ
ยังอีกบัน
เด็กหายครับ
ภาษาไทยแจ็คกี้ประกาศให้เพื่อนได้เร็ว
<laughs> ปาดผู้ใดตั้งซื้อลูกมาตั้ง ซื้อลูกก็เจ้ามิแต่ตอบปะตากระดอนสะดาบัดนี้กูอ่านบ่
ภาษาไทยกูก็ได้เกรดศูนย์ โต่งมันเก่งไม่ได้เกรดสี่ไหมมันอ่าน
โต้ง มึงได้เกรดสี่ ลูกเขาหายนี่ ชื่อลูกเขากูอ่านไม่ออกนี่ตอตอตากระดอนสะดานี่
อืม
เอาไหมเอาสัดๆ
อืม
ให้อ่านชื่อเด็กเมื่อไหร่เบ้ง
โอ้ยตีชดาบักควาย เอากูมึงเงินซุปประกาศยุดประกาศหามาประกาศเป็นเด็ดขาด
เศร้าเรียนกับคู่
อีแกมึงจะไปใส่แกมาทางลง มานั่งลง นั่งดีๆ
โต
มานั่ง
หัวหน้าสิออกแล้ว
ออกยังไงไปออกนั่งลง นั่ง นั่งลง
จ้า
เย็ดแม่มึงนี่
เมียมาอยู่ใส่มาเบิ่งแล้วก็สิขาเมียเจ้าแล้ว
แบบ
นั่งดี
จ้า
อืมอืม
หยัง
อืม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 
บอกให้มัน
หยัง เป็นหยังตรง
ปากพอ กูหนาว หัวดีเนาะ หยุดอย่าหัว
มาแล้วก็เรื่องเจ้าหญิงกบอาจารย์มาเร็วๆฉากแรก action
ตามปากกา
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
บึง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 แค่ฟังมากวนนะไปก่อนแสดงละครอยู่
อืม อืมอืม แม่นยังเหวอ
เงี้ยวกู
เฮ้ยยี่โตกินเงี้ยวอยู่มึง กูเคยเห็นแต่กบกินเดียวมันนี่กบกินเงี้ยวมา
อีผีค้อนท้องเงยเนาะ มึงก็มาบอกกูแน่นอนเวือง
มึงมาบอกให้กูปากบอกให้กูเบ้า
เอาอีนี่เท่าทิมเสื้อ มึงก็มาส่งสีกูได้มาทอน
กูบอกกูจักสิ
มันเข้าแล้วได้บึง
เอาเงี้ยวกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
มันอยู่ในท้องกูพี่แม่
เอารักของทำนี่สิมึงเขารักมั่วรักขั้วมึงมารักกินน้ำเงี้ยวกูดิดิ
มันจะมาแกะแกะใส่กูจะที่บึงจะเล่นปืน
เอาบึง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  เอาไปบอกกันโอ้ย
หยุดหยุด หยุด หยุด เยี่ยว
เป็นบ่แต่มาอาจารย์ฉาก
เลิกมันหิวแล้ว โอ๊ย
อาจารย์มาฉากแรกฉากแรกเจ้าหญิงกบต้องเจ้าเห็นเป็นขึ้นหรอ
บอสพอง
อย่าง
เป็นนะมึงกับอีแกงเลยเนี่ยสมลูกร่วมคิดกูตลอดเวลาเลย
อย่างอีก
กันแกล้งกู
มากันแกล้งบอยที่ให้บอกเด่น
มันไม่ได้เกี่ยวกับบอยเลยนี่มันเกี่ยวกับมึงกับอีแกงอย่างเดียว
หัวหน้าเป็นผู้บอกตัวข่อยเฮ็ด
ย่ามได้ที่เลิกกันแกงกูจะเกี่ยวกูถามเนี่ยมันมันเป็นนะมันกับอีแกงอย่างเดียว
บ่ได้กันแกล้งอีแกกี้
มึงเป็นหยัง
ว่าเป็นอย่างได้ล่ะ
คือจมค่ะ
เอาจมซื้อมันจะเป็นนี่อย่าง
ไปเก็บของ
นี้มาหลายแต่มันนี่
หลายตัวนั่นแหละ ว่าถือเลขแล้วมันใช่อารมณ์น้ำกู
เอา
อีชาติหมา
เอา มึง